สวัสดีครับลูกค้าสนใจรถคันนี้เหรอครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Wildtrak นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นตัวเริ่มต้นเกียร์ธรรมดานะครับของเราจะเลิกผลิตแล้วนะครับเดี๋ยวลองเดินมาดูข้างในก่อนได้ครับ ดูภายในรถนะครับนี่หน้าจอของเราเป็นแบบ12 นิ้วนะครับ 12.1 นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Sync 4A ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Android CarPlay หรือว่า Apple CarPlay นะครับสามารถเชื่อมต่อได้เลยแล้วที่พิเศษสุดนะครับรุ่นเริ่มต้นของเราตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบมีที่ชาร์จไร้สายให้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับโทรศัพท์ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับแล้วก็จะมี Type A Type C ให้สำหรับโทรศัพท์ชาร์จแบบปกตินะครับ และเกียร์ของเราครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับต้องเรียนลูกค้าไว้เลยนะครับว่าเกียร์ออโต้ของเราสำหรับตัวรุ่น Wildtrak จะเลิกผลิตแล้วนะครับเอาเรียนตรงๆเลยนะครับแล้วก็ลูกค้า จะได้คันนี้คันสุดท้ายแล้วครับมีคันสุดท้ายคันเดียวเลยครับตอนนี้ แล้วก็ด้ายของเรานะครับตรงเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับไม่ใช่เบาะกำมะหยี่นะครับ เดินได้ด้วยแถบสีส้มตรงนี้นะครับคำว่า Wildtrak นะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Wildtrak อยู่แล้วนะครับ ครับผมดูด้านหลังครับด้านหลัง เหมือนเดิมครับด้านหลังเหมือนเจ้าตัวท็อปทุกรุ่นเลยนะครับคุณพี่ครับเพราะว่านี่ มีระบบแอร์แบบแยกซ้ายขวาให้นะครับแล้วก็เสียบไฟบ้านได้เลยสำหรับท่านผู้บริหารนะครับสำหรับเสียบเวลาจะปริ้นงานหรือว่าจะใช้ เสียบกับโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังครับด้านหลังแต่งเราแต่งอย่างนี้ให้เลยนะครับ ฝาท้ายก็ยังเป็นแบบผ่อนแรงอยู่นะครับแล้วก็จะมี ไฟบ้านให้ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็ liner เราแถมให้นะครับ liner แถมให้กระบะกว้างขึ้นนะครับกระบะคันนี้เนี่ยกว้างขึ้นนะครับ สามารถใช้เป็นใส่พาเลทไม้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องยกออกจากพาเลทนะยกออกจากพาเลทนะครับ เซ็นเซอร์เราก็มีให้นะครับกล้องหลังเราก็มีให้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์เรามีให้นะครับสี่ตัวนะครับตัวนี้ บันไดข้างครับผมขอเน้นหน่อยครับบันไดข้างเพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นกระบะนะครับ คุณพี่ขึ้นข้างหลังได้เลยเหยียบตรงนี้ขึ้นได้เลยครับไม่จำเป็นต้องไปเหยียบล้ออัลลอยนะครับล้ออัลลอยขนาด18นิ้วของเราตัวนี้เอาไว้ให้สวยๆอย่างนี้แหละครับไม่ต้องไปเหยียบมันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับรถรุ่นนี้นะครับสำหรับเจ้า Wildtrak นะครับเรามีดิสเบรกหน้าหลังให้นะครับ สำหรับเจ้าอื่นหรือว่าแบรนด์อื่น ยังไม่มีนะครับสำหรับดิสเบรกหน้าหลังตัวนี้นะครับ ถ้าคุณพี่หรือว่าลูกค้าสนใจยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใดนะครับ ผม ตอนนี้จัดโปรพิเศษครับลดให้เลยนะครับมากกว่า 100,000 บาทครับติดต่อผมมานะครับเก่ง HD นะครับ0917058899นะครับหรือจะติดต่อผ่าน ที่ปรึกษาการขายทุกท่านได้เลยนะครับรอให้บริการท่านอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับตัวนี้คันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบ Wildtrak แต่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับตอนนี้เราเลิกผลิตแล้วนะครับจะเหลืออยู่แค่คันนี้คันเดียวนะครับในประเทศไทยหรือว่าในโชว์รูมนี้นะครับ ครับยังไงผมก็ขอลาไปก่อนครับสนใจก็ทักมาครับทักมาผมพร้อมขายครับอยากขายอย่าลืมนะครับส่วนลดของผมมากกว่า 100,000 บาทครับสำหรับเจ้าตัวนี้ หรือว่าจะ เอาเงินดาวน์มา 29,000 รับรถไปเลยครับ โอเคนะครับยังไงก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ